สวัสดีค่ะ หมายเลข สี่สิบเจ็ด ซินค่ะ วิชยดาสังแก้ว ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ตัวซินเองนะคะเคยเป็นเด็กคนหนึ่งค่ะ ที่ดิ้นรนทุกอย่างเพื่อที่จะได้รับโอกาสทางด้านการศึกษา จนวันหนึ่งซินได้รับทุนของคณะค่ะ และได้รับทุนของคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ จนซินได้เรียนจบ ในวันที่ซินได้เรียนจบการศึกษานะคะ เป็นวันที่เริ่มจุดประเด็นให้ซินอยากทำอะไรเพื่อใครสักคน มันทำให้ซินมาย้อนคิดค่ะว่าถ้าในวันนั้นซินไม่ได้รับทุนการศึกษาซินจะออกนอกจากระบบการศึกษาหรือไม่ วันนี้ซินอยากมายืนตรงนี้เพื่อที่อยากจะใช้เสียงของตัวเอง พูดให้ดังขึ้น อยากจะ motivate ให้ทุกๆคนให้ความสำคัญกับการศึกษา มันเริ่มจากจุดเล็กๆค่ะ มันไม่จำเป็นต้องให้เงินทองมากมายเลย เราเพียงแค่ให้คำแนะนำ ให้โอกาสดีๆ ปากกาหนึ่งแท่งที่เราให้ อาจจะเป็นปากกาแท่งที่ทำให้น้องเขาเขียนข้อสอบและสำเร็จการศึกษาได้ ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงหนูเรียบร้อย
ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็มีบ้างปกติ
เคยด่าเพื่อนไหม
ก็เคยค่ะ เป็นปกติค่ะ
ปกติหนูพูดแบบนี้
พูดแบบนี้ค่ะ
หนูหนูพร้อมที่จะเฉิดฉายบนเวที Miss Tiffany มากน้อยแค่ไหน เพราะตอนนี้หนูเป็นแบบ
พลังหนูนิ่งมากเลยอ่ะ
หนูมาเป็นแบบวิชาการผู้รู้เป็นคุณครูมาก
เออ
อยากจะรู้ว่าอยู่มีอีกอีกด้านหนึ่งไหม สามารถที่จะชายบนเวที พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะพี่ซินอยากเห็นด้านไหนคะ
งั้นเอาตัวไปตรงนู้นแล้วก็เดินมาใหม่ ขอเวขอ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 เพลงอีกทีได้ไหม
ปล่อยผมดีไหม
เอ่อจริงเดินได้สองเพลง
เออ ขออีกลุคนึง
ปล่อย ปล่อยผมดีกว่าเนาะรวบแล้วดูเครียดอ่ะ
ใช่ใช่
ปล่อยผมมาลูกอ่ะ
ตอนนี้ เออขอให้มันแซ่บกว่านี้ให้มันดูแบบ
ขยี้หัวไปเลยขยี้หัวไป
เออถอดแจ็คเก็ตทำอะไรก็ได้ที่มันดูน่าตื่นตาตื่นใจกว่านี้ Let's see
คือนาง คือคืออยากชอบนางนะแต่ว่า
ready มา
ฮะสบายใจขึ้นเนาะ
อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยค่ะก็คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแค่อยากรู้ว่ามีแววไหม
คือเรารู้ว่าหนูทัน
พอได้ไหมคะ
ต้องไปเกลาอีกเยอะเลยแหละแต่ก็พอ
หนูก็ transform ได้นะ
เออ
ค่ะ
หนู transform ได้
transform ได้
ขอบคุณค่ะ
นะเวลาหนูยิ้มหนูมีเสน่ห์ ค่ะ
ว่ามันจะพัฒนาขึ้นนะคะ
โอเค นะแล้วเวลาพูดอะเวลาการพูดหรืออะไรก็ตามถ้าหนูแบบ หนูแบบว่าแบบไม่มั่นใจหรืออะไรต่าง โฟกัสมองไปจุดหนึ่ง คุยกับใครก็ได้คนหนึ่งแค่นั้นเองแล้วมันจะทำให้หนูมั่นใจขึ้นนะ
นะคะ ค่ะ
โอเคพูดไปยิ้มไปลูก
ได้ค่ะ
โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พรีม วิญญาพัฒน์สุริยะเศรษฐาภรณ์จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นครูสอนพิเศษคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับพรีมแล้วจากประสบการณ์สอนพิเศษมา สิบ ปีทำให้พรีมรู้ว่าถึงต้นทุนของเด็กทุกคนจะไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่เด็กทุกคนจะต้องได้เท่ากันคือการศึกษาค่ะ เพราะการศึกษา คือใบเบิกทางที่ทำให้เด็กๆสามารถเปลี่ยนอนาคตของเขาและครอบครัวของเขาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องพีม
ค่ะ
คณิตศาสตร์ประยุกต์
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ก็คือคณิตศาสตร์ที่ไม่ใช่เรียนแต่คณิตอย่างเดียวค่ะ อาจจะมีวิชาอื่นมาเพิ่มบ้าง
สอนป้าหน่อยสิ
เอ่อคณิตเลยใช่ไหมคะ
อ่า
อย่างเช่นถ้าอยากได้อะไรบ้างคะแม่สูตรคูณหรือแก้สมการอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้เออ
อ่ะ อ่ะถ้าสมมติว่าเราอยากแก้สมการใช่ไหมคะสมการที่ง่ายที่สุดที่เราก็น่าจะเคยเรียนกันก็คือสมการเชิงเส้นก็คือสมการที่มีตัวแปรเดียวง่ายๆเลยก็คือการแก้สมการเชิงเส้นเราจะต้องแก้จากการใช้บวกลบก่อนคูณหารเสมอค่ะจำแค่นั้นเลย เจอบวกลบก็ทำก่อนเจอคูณหารก็ทำต่อจากลบ
ยากไปสำหรับป้าป้าเข้าใจแค่บาทละเจ็ดสิบ
ไม่ยากค่ะถ้าสมมติว่าหนูสอนได้
หนูจะสอนยังไงสอนป้าสิป้ารู้แต่ว่าบาทละเจ็ดสิบ
บาทละเจ็ดสิบหมายทองอะค่ะ
ลอตเตอรี่
อ๋อ
หนึ่งนาทีสิบวิครับ
ยังไงอ่ะอันนี้นี่พูดจริงๆซีเรียสนะเพราะว่าไม่เข้าใจคืออยากจะขยายสิ่งนี้เพราะว่าเราชอบ
เดี๋ยวเสริมป้าตือ
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะในความที่เราเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ประยุกต์เนี่ย
เออ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติพี่อาร์ตขอเอาคำว่าประยุกต์ ถ้าเกิดสมมติว่าหนูจะต้องต่อมันออกมาข้างนอกแล้วเอาวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ของหนูมาใช้ข้างนอกแล้วทำให้คนที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์เลยอย่างพี่อาร์ตกับป้าตือเข้าใจชีวิตมากขึ้นมันมีอะไรที่เอามาประยุกต์ใช้ได้บ้างไหมคะ
อืม
สำหรับพีมแล้วถ้าเรานึกถึงคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์มันคือ logic ค่ะมันมีคำตอบตายตัวแล้วแล้วมันก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
solution อาจจะทำไม่เหมือนกันก็ได้แต่สุดท้ายแล้วคำตอบต้องเหมือนกันค่ะ
หรอ
ประมาณนั้น
แล้วเราคิดว่าถ้าเกิดมันต้องมาเจอกับสิ่งที่เป็นข้างนอกเนี่ยที่มันไม่มีคำตอบที่ตายตัว หนูคิดว่ามันจะเอามาใช้ได้ใช่ไหม
ค่ะ สำหรับทีมแล้วถ้าสมมติว่าเอาเอาคณิตไปใช้กับชีวิตก็คือสุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าทุกคนวิ่งไปที่มงกุฎมงกุฎคือคำตอบแต่ว่าทางที่เราเดินไปอาจจะเดินซ้ายหรือขวา สุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่เราไปคือต้องการมงกุฎค่ะอันนั้นคือคำตอบส่วน solution ทุกคนก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันค่ะแต่แค่ต้องเข้าใจให้มันเหมือนกันว่าทำได้
คือถ้าเราถามคุณว่าไม่ได้ถาม
ค่ะ
เราขอให้คุณทำโครงการ
ค่ะ
คณิตศาสตร์ประยุกต์
ค่ะ
เพื่อใช้เพื่อมา
ถ้า
adapt กับชีวิตประจำวันเนี่ยคุณจะทำได้ไหมอะโครงการเนี้ย
ถ้าคณิตศาสตร์พิมคิดว่าถ้า adapt ในชีวิตประจำวันน่าจะทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วอะเอ่อจากที่พิมสอนมาสิบปีคณิตศาสตร์เรียนเพื่อสอบเข้ามหาลัยหรือเรียนเพื่อทำให้ตัวเองไปในสาขาที่ตัวเองอยากไปได้ค่ะส่วนมากแล้วคณิตไม่ได้ช่วยในชีวิต
จบป หก
จบม หกก็
จบปหก แต่อยากรู้คณิตศาสตร์ประยุกต์
ค่ะ หนูสอนได้ค่ะ
อ่ะก็สอนทำโครงการขึ้นมา
แต่จุดเป้าหมายก็คือต้องรู้ว่าป้าอยากไปไหนอย่างเช่นถ้าสมมติป หกป้าอยากเข้ามหนึ่งหนูก็จะสอนว่ามหนึ่งมันมีเรื่องอะไรบ้างที่ป้าอยากต้องรู้
ไม่ป้าไม่เรียนแล้วไงป้าจบป หก ไงป้าเรียนจบป หก แล้วป้าก็ทำงานเลยป้าอยากให้หนูเอาสิ่งนี้มาทำโครงการเพื่อช่วยคน
สำหรับทีมถ้าเอาโครงการคณิตศาสตร์ไปช่วยคนทีมอยากเอาโครงการคณิตศาสตร์เนี่ยไปช่วยกับเด็กที่ด้อยโอกาส ค่ะ
ลด
สำหรับเด็กที่เอ่ออาจจะไม่ได้เข้าถึงโอกาสทางด้านการศึกษามากทีมสามารถเอาความรู้ที่ทีมมีไปสอนเขาเพื่อให้เขาไปในทางที่ต้องการได้
รอดู รอดู proposal นะคะ
ได้
ขอบพระคุณมากครับ หมายเลข